เราเข้าไปเลยตามโรงแรมหรือตามงานไม่ว่าที่ไหน เราเข้าไปฝ่ายเจ้าสาวก็นึกว่าเราเป็นญาติเจ้าบ่าว ฝ่ายเจ้าบ่าวก็นึกว่าเราเป็นญาติเจ้าสาว ไม่มีใครสงสัยเราไปจะนั่งห้องไหนเราก็ได้ มาว่าจะมีในกรณี ซองเปล่าครับพี่น้อง แต่เพื่อให้ความเหมือน เราเอาตัวที่ต่อเขียนวงเล็บไว้ว่าหนึ่งพันบาท ไว้หน้าซองหรือหลังซอง กว่าจะจับได้มันก็จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราเอาซองไปนับกัน เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็ต้องสงสัยจะพวกนั่งโต๊ะและหน้างานว่าต้องมีคนขโมย เขาไม่สงสัย
สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแปลงตรงไหน ก็ วันนี้เราจะมาทำขนม กันเหรอ
นี่คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สามารถแปลงร่างได้ สามารถเปลี่ยนจากล้อเดียวเป็นสองล้อได้
รักทุกเวลาเกิดที่ไหนครับอ๋อนี่คือสงครามโลกกับพวกเออก็ที่สองครับทหารสงครามโลกเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะผมเจ้าตอนสามโดนหัวหน้าจดที่ว่าคุยที่ว่าขาวติดฟัน หัวหน้า ผมก็เคยเป็นครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมก็โดนจดไปพ่อหัวหน้าห้องมันหมั่นไส้ผมต่อยสักปากให้หัวหน้าห้อง มีใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ไหมครับ เปรี้ยววะ อะไรครับพ่อ
เปิดเทอมมาได้สามวันตอนนี้เริ่มติดแล้วนะครับกับคลัสเตอร์ของ ตกใจตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
การเปิดเทอมมาแล้วก็หลายโรงเรียนหลายห่วงมากๆไม่ว่าจะมีเพลงนั่งติดกันใส่แมสบ้างไม่ใส่แมสบ้างตอนนี้คือมีการรับเรื่องมาเยอะมากๆเลยนะครับว่าโรงเรียนสอนมาได้สองวันสามวันต้องปิดไปเรียนออน
ก็เลยเบื่อว่ะอย่าคบนะผู้ชายมีลูกติดทำไมพี่ต้องเอาลูกพี่มานอนทุกคืนเลยอ่ะพี่เอาลูกมานอนแบบเนี้ยพี่จะไม่แบ่งทีมกันแบบห้าสิบห้าสิบบ่อยไม่ว่าจะทีมที่ไปเจอกับนายกทีมที่สู้กับโรงพยาบาลการที่เขาแบ่งเป็นครับครับ
เฮ้ยเขามาแล้วว่ะเฮ้ย
แม่มาแล้วแม็กแม่มาแล้ว
ว่าแต่มาทำอะไร
อ้าวพูดจาไม่เพราะตบปากตัวเองยี่สิบครั้ง
ไม่ตบเสียเวลา
เหรอ
เฮ้ย แม่มาแล้ว อย่างน้อยไม่เหงาใจ เมื่อไรเข้ามา ฉันจะไป
อย่าบอกอะไรฉันเลย อย่าเอ่ยความจริงให้รู้เลยเก็บคำร่ำลาที่มี ไว้ก่อน โอ้ ถ้าหากเธอจะทิ้งกัน อย่าบอกความจริงให้ฉันฟังช่วยทำว่ายังรักกันให้เหมือนที่แล้วมา ช่วยรอเวลา ให้ใจแข็งแรงวันนี้หน่อย แล้วค่อยๆปล่อย ให้มันไปช้าๆจะขอได้ไหม ขอความเห็นใจ คนที่ไร้ค่าเก็บช่วงเวลา ที่ได้มีเธออย่างนี้ ความอ่อนแอที่มีวันนี้มันทำให้ฉันกลัว ขอแค่เพียงเวลาปรับตัวให้ได้เตรียมหัวใจ กับความเหงา เดียวดายต้องอยู่
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาตัวหนึ่ง หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาเปลี่ยนชุดปีกนกหน้านะครับ ปีกนกหน้าแล้วก็อุปกรณ์นะครับที่พังไปนะครับ เนื่องจากว่าวิ่งชนมาเนาะชนมาแล้วก็มีปีกนกหน้านะครับ ปีกนกหน้าพังนะการวิธีแกะปีกนกหน้าก็อย่างที่บอกนะ ผมก็แกะให้ดูแล้วนะครับว่าแกะยังไงแบบไหนนะครับผม <coughs> ไม่เชื่อถามแม็กก็ได้นะแม็กเก่ง
คือแม็กมีเรื่องจะบอก
ว่า
ตะเกียบหมด
อ้าวตะเกียบ
เขาไม่ได้ให้ตะเกียบมาด้วย
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ <coughs> อ่ะต่อกัน อันนี้ปีกนกเก่านะครับ วิ่งชนมาก็บิดเลยนะครับ บิดเสียรูปไปเลยนะครับ อันนี้ก็ปีกนกใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวแกนขับหน้านะครับ แกนขับหน้าใหม่นะปุ๊บเห็นกันนะแกนขับหน้านะครับ เนื่องจากว่าของเดิม จะมองเห็นว่านี่ของเดิมนะครับ โคดนะครับ โคดเลยนะครับ โอเค วิธีถอดก็ทำให้เห็นละเมื่อกี้นะครับ คราวนี้ก็เป็นวิธีประกอบนะครับ วิธีประกอบ
ได้ตะเกียบมาแล้ว
<coughs> โอเค เราก็จับปีกนกออกมานะครับ เลือกเซตอย่างนี้เลยแม่กินแล้วใช่ไหมกำลังกินใช่ไหม
แม่เขาปวดหัวเขาบอกเขาขอไปนอนแป๊บนึง
อ้าวงั้นเดี๋ยวค่อยกิน
เปิดแอร์นอนด้วย
ปล่อยเขาเถอะ
เออ
<coughs> อ่ะวิธีประกอบนะครับประกอบชุดปีกก่อนก็ได้นะครับ ก็คือชุดคอม้าแล้วก็ชุดอัพไลน์นะครับ ใส่ไว้ก่อนก็ได้นะครับ เวลาใส่ก็อย่างนี้เลยนะครับ เอามือจับใส่อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ จะได้ไม่ไม่งงแล้วก็ไม่ไม่ผิดผิด ผิดเขาเรียกว่าไม่ผิดข้างนะครับ อย่างนี้เลยจัดข้างไว้อย่างนี้นะครับ พอจัดข้างไว้อย่างนี้คราวนี้เราก็หาสลักนะครับ สลักนะ ตัวนี้มันจะมีสลักนะครับ ใส่สลักเข้าไปนะครับ จัดให้ดีๆปุ๊บเราก็ตอกสลักเข้าไปนะครับ เสียบสลักเข้าไปโอเค เสียบสลักเข้าไปก็จะมีน็อตนะครับ น็อตตัวนี้ก็เป็นน็อตน็อตปิดหัวสลักนะครับ ง่ายๆเลยนะขันน็อตอัดเข้าไปนะครับ นี่ชุบโอเค ปิดเสร็จเราจะมองเห็นว่าน็อตมันจะไปปิดหัวสลักเพื่อไม่ให้สลักมันถอยออกมานะครับ เพราะฝั่งนี้มันจะเป็นปลายปิดนะครับ จะมีรูนิดนึงเพื่อให้เราเอาเหล็กแหลมๆนะครับ เล็กๆนะครับ ไว้แทงเพื่อที่จะดึงให้สลักมันออกนะครับอย่างผมผมว่าใช้ไขควงโอ้ยไขควงเล็กนะครับ เป็นตัวแทงนะครับ เวลาเราถอดออกก็คือแทงออกไปอย่างนี้ได้เลย สลักมันไม่โผล่มาทางนี้ตามที่เห็นคลิปเมื่อกี้นะครับ นี่ประกอบเสร็จแล้วก็วางนะครับ อ่ามาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็ จับนะครับ จับ ตามนี้เลยนะ ปึ๊บ ชึบพอได้รูแล้วก็ตอกเข้าไป ตามนี้ครับ ง่ายๆครับ ตอกเข้าไปเสร็จก็ ปิด นะครับใช้น็อตปิดหัวไว้นะครับไม่ให้มันสไลด์ออกมา นี่เลยจบโอเค นี่ก็ได้ข้างนะครับตัวนี้ซ้ายนะครับตัวนี้ขวานะครับ ดูดีๆนะครับ ตรงล็อกโชคจะต้องอยู่ข้างหน้านะ คราวนี้เราก็มาใส่สลัก สลักปีกนกนะครับเป็นสลักปีกนกกลาง เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลย ฝั่งนี้ก็มากั้น ชึบ อย่างนี้นะเสียบเข้าไป ดันเข้าไปให้สุดนะมองเห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยมันจะพอดีนะครับแล้วคราวนี้เราก็ เอาตัว ชุด ล็อกสลักปีกนกนะครับมาประกอบนะครับใส่บูทมันก็มีนะครับอุปกรณ์มันก็ยังมีครบค่อยๆใส่เข้าไป ทีละสเต็ปนะครับ เอาน็อตมานะครับ น็อตสองตัวนะครับ ล็อกก่อน ขานัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับช้าๆ สองตัวนะครับ ขันเข้าไป โอเคขันอัดให้แน่นนะครับ ปึ๊บได้จังหวะแล้วอัดเข้าไปให้แน่นนะครับ เพราะตัวนี้มันมันจะเป็นตัวล็อกสลักนะครับสลักปีกนกนะครับนะพอเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ ประกอบ หรือจะใส่ตัวล่างก่อนก็ได้นะครับเพราะตัวล่างเมื่อกี้ที่เราเปิดออกมาเพื่อที่จะให้เราดึงตัว <coughs> เพจกันชนหน้าออกมานะครับ คือเจ้าตัวนี้นะครับ นะครับ เพราะตัวนี้มันจะเป็นตัว ล็อกชุดห้องเครื่องนะครับเรียกห้องเครื่องนะห้องเกียร์หน้านะครับ เนี่ยตรงนี้นะ งัดมันขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป โอเค อันนี้ก็ใส่คืนนะครับ ตามนี้นะครับ ชึบ ครับ นี้นะครับล็อกให้แน่นนะครับ โอเค <coughs> ล็อกแน่นเสร็จกลับมาที่เก่านะครับ กลับมาปุ๊บ โยกดูว่าติดไหมถ้าไม่ติดโอเคใช้งานได้นะครับ คราวนี้เราก็มา step ต่อไปนะครับก็คือ เอาตัว Universal หรือแกนขับหน้านะครับใส่เข้าไปครับ ชึบนี่ ล็อกตัว ลิงก์นะครับ นี่ใส่เข้าไป ง่ายๆนะครับ นี่เสร็จละฝั่งนี้คือเสร็จ มาฝั่งนี้นะครับ คราวนี้ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสียบตรงๆอย่างนี้เลยนะเสียบตรงๆเข้าไประวังลูกปืนนะมันจะมีลูกปืนสองลูกนะครับ นอกในนะลูกปืนเช็คดีๆแล้วก็ประกอบครับให้มันเข้าไปในบ่า เจ็บ โอเค โอเค โอเคนะนี่ได้ละคราวนี้เหลือโชคนะครับโชคหน้าแล้วก็ดันมันลงมา โชคหน้าถ้าขามันบิดปุ๊บดัดคืนหน่อยนึงเนื่องจากว่าโดนชนมาเนาะ ปุ๊บดัดคืนนิดนึงนะครับ โอเค ดัดคืนนิดนึง ปุ๊บ <coughs> ชุบอ่ะ โชคก็ ถ้าจำได้ว่ารูไหนก็ใส่รูนั้นนะครับอย่างนี้ก็เมื่อกี้อยู่อยู่รูในใช่ไหมรูไหนก็ใส่รูใน ขันน็อตนะครับ ล็อกเลยนะครับเอาให้แน่นนะครับ โอเคเคลียร์ ฝั่งนี้นะครับ ถ้ามันไม่ได้นะครับหาเหล็กแหย่หารูให้มันได้นะครับ นี่ เสร็จ ล็อกครับ ใส่น็อตเข้าไปล็อกไปเลยนะครับ ชึบ โอเคเคลียร์ ปีกนกเก่า เนี่ย อันนี้ได้แล้วนะครับได้แล้ว โอเคที่เหลือก็ประกอบล้อนะครับก็หาสลัก สลักล้อนะครับอย่าหายนะสลักล้อนี่ตัวดีเลย แต่หายนี่คือรถวิ่งไม่ได้นะครับ เสียบเข้าไป ชึบ ใส่ดุมล้อนะครับ ใส่ล้อ ชึบ น็อต โอเค อ่ะฝั่งนี้นะครับ ใส่สลักนะครับก็ใส่สลักเข้าไปนะครับ ชึบ ใส่บล็อกล้อนะครับ <coughs> ใส่ดุมล้อเข้าไป โอเค นะคันนี้จบนะครับเปลี่ยนปีกนกแล้วก็ชุด แกนขับหน้านะครับจบแล้วหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งที่เหลือก็ลองทดสอบวิ่งนะครับ โอเค นะ จำลอง ทดสอบกัน ปุ๊บปุ๊บโอเค โอเคเคลียร์ใช้งานได้นะครับ โอเคจบ หนึ่งสี่สี่จบครับผมจบละ ปิดสวิตช์ ถอดขั้วแบตออก ชึบอ่ะปิดสวิตช์ ประกอบกับ โอเค จบแล้วครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนเจ้าตัว ปีกนกหน้านะครับของ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับก็ ผมจะพยายามไม่ตัดคลิปนะก็จะให้ปล่อยไปเต็มๆเลยเผื่อน้องๆหรือว่า เพื่อนๆท่านไหนที่เล่นอยู่หรือว่าน้องๆท่านไหนที่เล่นอยู่นะครับก็สามารถทำตาม <laughs> ทำตามได้เลยนะครับ ที่เปลี่ยนก็ง่ายๆครับ ทำทีละสเต็ปเนาะ โอเคก็จะประมาณนั้นจริงๆพวกนี้จะมีอะไรที่เป็นอลูนะครับราคาก็ไม่ได้สูงมากสามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแกนขับนะครับแกนขับนี่จริงๆเอ่อ มันคดไปหนึ่งตัวเนาะอีกหนึ่งตัวยังพอใช้งานได้นะครับแต่คราวนี้ไหนๆจะเปลี่ยนก็ยกเซตไปเลยนะครับทั้งคู่นะครับจะมองเห็นว่ามันโก่งๆแล้วนะครับโอเคจบแล้วโอเคครับสวัสดีครับ